ในอันดับ1ถึง100เนี่ยของสายวิทย์นะครับเรียนกับพี่เมฆประมาณ 60-70 คนทุกปีติดอยู่ทุกปีทำไมพี่เมฆถึงเก็งข้อสอบแม่นพี่เมฆทำบุญไหว้พระเยอะ พี่เมฆขอแสดงความยินดีกับน้องๆตอรุ่น 84 ทุกคนที่สอบติดในปีนี้นะครับเป็นปีที่น่าสงสารเด็กๆมากเลยเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเวลาสอบลดลงแล้วก็ต้องนั่งสอบเป็นเวลานานไม่มีเวลาพักออกมากินข้าวนะครับปีนี้สังคมศึกษาของเราจาก 25 ข้อเหลือ 20 ข้อเท่านั้นเพราะฉะนั้นข้อสอบก็จะยากกว่าทุกๆ ปีเลยครับจากเดิมเนี่ยวิชาเลขสังคมไทยเนี่ย2ชั่วโมงครึ่งรวมกันแล้วมีทั้งหมด 100 ข้อ คราวนี้ก็เหลือแค่ 2 ชั่วโมงแล้วก็ลดลงเหลือ 80 ข้อนั้นสังคมก็เหลือแค่ 20 นะครับแต่ว่าปีหน้าถ้าเกิดช่วงโควิดคลี่คลายแล้วปกติแล้วเนี่ยก็น่าจะกลับเป็น 25 เหมือนเดิมครับ ข้อสอบปีนี้มีความหลากหลายแต่ก็ยังอยู่ในเนื้อหา 5 สาระหลักย้ำอีกทีว่าเด็กๆนะครับอย่าทิ้งเนื้อหา 5 สาระหลักศาสนาก็ออกประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์หน้าที่พลเมืองภูมิศาสตร์และข่าวเหตุการณ์ปัจจุบันมีทุกปีปีนี้ทราบว่ามีหลายๆข้อแล้วก็ตรงที่พี่เมฆสอนด้วย ดีใจนะครับที่ว่าน้องๆทำได้นะครับแล้วก็ดีใจที่เมฆติวแล้วตรงกับข้อสอบของน้องๆนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นจังหวะเป็นโชคด้วยแหละนะเป็นจังหวะเป็นโชคที่ว่าสิ่งที่เราสอนไปเนี่ยมันตรงอ่ะเกินครึ่งอ่ะเด็กๆบอกว่ากว่าครึ่งเลยครับคือเด็กที่มาเรียนกับพี่เมฆครบทุกคอร์สเนี่ยรับรองเลยว่าถ้าเรียนแล้วจดตามแล้วเอาไปทบทวนนะสังคมปีนี้รอดสบาย ทำไมพี่เมฆถึงเก็งข้อสอบแม่นพี่เมฆทำบุญไหว้พระเยอะ หนึ่งเลยครับต้องบอกว่าประสบการณ์พี่เมฆส่งเด็กปีนี้นะครับปอ 84 เข้าไปสู่เรียนเตรียมอุดมเป็นรุ่นที่ 19 พี่เมฆสอนมา 19 ปีเพราะนั้นรุ่นที่ 85 เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ 20 พอดีคือสอนหนังสือต้องทำการบ้านไม่ใช่รับเงินเด็กมาแล้วก็สอนสอนสอนไปเด็กสอบได้ไม่ได้ก็เรื่องของมันจบสอบได้ก็ยินดีไม่ได้ก็แล้วไปไม่ใช่เราสอนหนังสือเราต้องทำการบ้านว่า 1 เนื้อหามีอะไรอัปเดตไหมกฎหมายมีอัปเดตใหม่ๆไหมข่าวเหตุการณ์ใหม่ๆอะไรไหมหรือแม้กระทั่งคนออกข้อสอบคนนี้เกษียณไปแล้วคนใหม่มาออกเอ๊ะเขาสอนเรื่องอะไรเป็นเมนหลักเขาสอนอะไรเป็นหลักๆเขาชอบเรื่องอะไรเป็นหลักๆอันนี้บอกเลยว่าติดตามพี่เมฆตามแม้กระทั่ง Facebook คนออกข้อสอบอ่ะเขาโพสอะไรเขาแชร์อะไรเขาไปสนใจอะไรคือบางทีเราต้องทำการบ้าน 18 19 ปีที่สอนมาไม่ได้อยู่เฉยๆถึงบอกว่าเราถึงเก็งได้ค่อนข้างจะตรงแต่มันอาจจะไม่ถึง 100% ไม่มีใครเก็งข้อสอบได้ตรง 100% แต่เราไม่ทิ้งเนื้อหาหลักๆเรื่องสำคัญก็คือต้องเน้นๆแล้วก็พวกข่าวเหตุการณ์ต้องตามตลอดเวลา เท่าที่เราเคยทำสำรวจเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า 200-300 คนแต่ที่ดีใจก็คือว่าในอันดับ1ถึง100เนี่ยของสายวิทย์นะครับซึ่งผมถามว่าเด็กที่ได้อันดับเนี้ยเรียนกับพี่เมฆประมาณ 60-70 คนทุกปีติดอยู่ทุกปีอันดับต้นๆของทุกสาย top 10 เนี่ยเรียนกับพี่เมฆประมาณ6คน7คนแทบทุกปี พี่เมฆสอนแค่วิชาสังคม วิชาเดียวมันทำให้น้องติดไม่ได้หรอกเพราะนั้นใครจะเข้าตอรุ่น 85 เนี่ยหนึ่งตั้งหลักกันว่าเราจะเข้าสายอะไร สายวิทย์สอบอะไร สายศิลป์สอบอะไร ยกอย่างเช่นสายวิทย์คณิตวิทย์อังกฤษไทยสังคม ทุกอย่างต้องพร้อม สมมติว่าเราทำสังคมได้เต็มเลยอะแต่วิชาอื่นเราพลาดไปอะก็ไม่ได้ วางแผนเลยครับในวิชาที่เราต้องสอบแบบวางแผนเลยอันไหนต้องเก็บก่อนอันไหนต้องเก็บหลังสังคมไม่ต้องรีบเก็บก็ได้ ถ้ากลัวลืมนะ บางคนบอกเดี๋ยวค่อยเรียนเทอม2ค่อยเรียนปิดเทอมก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้สบายมาก at home อ่ะหนูจะเรียน 1 เดือนก่อนสอบก็ยังได้หนูจะเรียนวันไหนก็ยังได้ แต่สำคัญคือเราจะสอบอะไรวางแผนที่ตัดภาพไปที่สังคมศึกษาที่ไม่เข้าใจน้องๆนะว่าน้องๆเหนื่อยกับหลาย ๆ วิชาเพราะฉะนั้นบางวิชาเนี่ยเรียน 4 คอร์ส5คอร์ส6คอร์สไม่จบสักทีกับข้อสอบสังคม 25 ข้อเนี่ยความจริงพี่จะพูดเรื่อยเปื่อยไปเป็นร้อยชั่วโมงก็ได้ แต่มันไม่ใช่สาระเพราะฉะนั้นคอร์สพี่เมฆเองเนี่ยหนึ่งเลยนะสรุปเนื้อหาต้องมาเรียนเนื้อหา 5 สาระนี่คือสรุปคือคำว่าสรุปคือสรุปไงเรียนกันประมาณ 15 ครั้ง 15 ครั้งไม่ต้องอะไรมากหรอกลูกจ๋า2ครั้งได้ข้อสอบข้อหนึ่ง15 ครั้งก็ 7-8 ข้อแล้วพอได้เนื้อหาเสร็จปุ๊บมีคอร์สตะลุยข้อสอบประมาณ 13 ครั้งได้ทำข้อสอบเกือบ 10 ชุดเหมือนสอบจริง วิเคราะห์จริง บางคนมาทำชุดแรกได้ 3 คะแนน 4 คะแนนนั่งร้องไห้ แต่พอเฉลยไปจะทำไปแบบมาโอ้ชุดต่อไปเริ่มดีขึ้นดีขึ้น และก่อนสอบอันนี้สำคัญมาก อะไรที่เป็นฟังผ่านหูผ่านตาก่อนสอบ หรือพวกข่าวเหตุการณ์ปัจจุบันบอกพี่เมฆทำไมต้องไปเปิดคอร์สข่าวเหตุการณ์ปัจจุบันด้วยอ้าวตลอดปีอ่ะข่าวมันชอบออกใกล้ๆสอบเดือนมีนาให้พี่มานั่งสอนตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ข่าวเหตุการณ์ปัจจุบันเพราะนั้นถึงบอกว่าช่วงโค้งสุดท้ายจะมีอยู่ 2 คอร์สสรุปเนื้อหาเลยทั้งหมด 4 ชั่วโมง ข่าวเหตุการณ์ตลอดปีรวบรวมมา 4 ชั่วโมงหมดแล้วคอร์สที่เมฆมีแค่นี้ยิ่งถ้าใครเรียนออนไลน์ที่บ้านนี่ง่ายมากเลยนั่งเรียนจริงๆจังๆเนี่ย1อาทิตย์ยังจบเลยเพราะนั้นสังคมศึกษาสรุปเนื้อหาตะลุยข้อสอบโค้งสุดท้ายสรุปข่าวเหตุการณ์ปัจจุบันรับรองว่าปีนี้พี่ก็สัญญากับน้องๆนะว่าจะตั้งใจสอนจะตั้งใจเก็งข้อสอบจะตั้งใจตามข่าวเหตุการณ์ปัจจุบันเอามาสอนน้องๆให้เข้มข้นไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆจริงๆน้องๆที่พลาดสนามปีนี้ไม่ต้องเสียใจเตรียมอุดมมันแค่ด่านแรกแต่ไม่ใช่ด่านสุดท้ายด่านสำคัญอีกหนึ่งด่านของเราก็คือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยวันนี้เราไม่ได้เรียนเตรียมอุดมแต่ความรู้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโรงเรียนเตรียมอุดมสิ่งที่เด็กเตรียมอุดมได้เรียนเราก็หาเรียนได้อย่างเช่นแอปพลิเคชัน ATHome ของเราเนี่ยมีครบทุกวิชาให้น้องได้ติวเด็กเตรียมอุดมติวอะไรเราก็ได้ติวแบบนั้นเด็กเตรียมอุดมเรียนอะไรเราก็ได้เรียนแบบนั้นไม่ได้น้อยไปกว่าเพื่อนๆหรอกลูกนะถึงสอบไม่ติดกลับไปอยู่โรงเรียนเก่าตั้งใจเรียนตั้งใจติวสำหรับพี่เมฆเองก็จะมีคอร์สม.ปลายด้วยนะคอยติดตามแล้วกันคาดว่าปีนี้พี่เมฆจะอัปเดตใหม่ล่าสุดหลักสูตรใหม่น้องๆที่อยู่ม.3 เข้าม.4 ยังไม่ต้องรีบเรียนลูกนะรอสักม.5 ม.6 แล้วค่อยมาเรียนกันนะครับ